นะไปแจ้งความเหมือนแม่ชีไงเหมือนแม่ชีนาคีน้อยไง <laughs> เหมือนแม่ชีนาคีน้อยไงเขารู้ว่าเขาเสียหายอ่ะเขาก็เอาเรื่องเขาไปแจ้งความไงมันก็ไม่หมดอายุความไงถ้ามัวแต่ ถ้ามัวแต่อะไรคะทุกคนถ้ามัวแต่ ไม่แจ้งความอย่างเงี้ยอย่างนาคีน้อยอ่ะถ้าเขาไม่แจ้งความเนี่ยอายุความหมดภายใน3 เดือนนะฮะเขาแจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหม นองของนาคีน้อยเนี่ย นั่นแหละของแม่ชีน้อยไม่ใช่นาคีน้อยแม่ชีน้อยนั่นน่ะแม่ชีก็สึกไปแล้วนั่นน่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเรื่องราวของนาคีน้อยเนี่ยต้องติดตามกันตอนต่อไปนะเห็นว่ามีข่าวมาร่ามาแรงนะฮะจะแซงกันจอมพลังแล้วนะเนี่ย อันนี้ต้องทุกคนต้องดูข่าวตามหน้าข่าวนะต้องดูพี่พุทธะนะพี่พุทธะเดี๋ยวข่าวนาคีน้อยจะดังอีกแล้วมั้ง จะมีนาคีน้อยไหนดังอีกล่ะสีได้ข่าวมาแว่วๆนะคะนาคีน้อยจะดังภาค2ค่ะต่อจากภาคแรกใช่ไหมคะภาคแรกตอนนี้จะมีภาค2ค่ะเอาชาวโซเชียลก็เตรียมถ่างลูกตากันให้ดีนะคะนาคีน้อยนะคะนาคีน้อยรอบ2จะมีอ๋อวราวุธนี่ข่าวร่ามาแรงนี่เพิ่งได้รับเนี่ยนะคะว่าทุกคนเนี่ยหลังจากต่อข่าวจานกันจอมพลังเนี่ยคุณจะมีข่าวนาคีน้อยนะคะปิดตำนานนาคีน้อยเพื่อนว่าอย่างนี้สีก็ได้แค่นี้แหละค่ะสีไม่รู้รายละเอียดหรอกค่ะเขาว่าจะมีการปิดตำนานนาคีน้อย จะปิดตำนานแนวไหนเนาะโอ้ฮอตหรือเปล่าถูกหรือไม่ใช่หรือเปล่าล่ะคะทุกคนก็นั่นแหละการทำดีมันก็ได้ดีถ้าเราทำคือยังไงอะวันนี้อาจารย์มารุ้นระทึกกันอาจารย์มาเหรอคะวันนี้ ไม่มามั้งเอาให้จบนะโซเชียลอุยสีว่าโซเชียลตาแฉะเลยงานเนี้ยตาแฉะเลยนาคีน้อยภาค2ภาคจบด้วยนะเขาว่าอันนี้เป็นภาคจบเนี่ย คุณเราเดี๋ยวนี้เราจบด้วยสตรีกันเยอะนะเรามันระวังกันนะโซเชียลนี่มันจบด้วยสตรีกันเยอะนะเอานัดไว้ใช่ไหม คือเดี๋ยวนี้โซเชียลจบด้วยสตรีกันเยอะนะโตโน่เนี่ยโตโน่ เอาโตโน่ก็สตรี คือมันมีโซเชียลไงเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมันมีการถ่ายภาพอัดคลิปเสียงแชทลงแชทลับอะไรเงี้ยทุกคนมันก็จะสู่ในโลกโซเชียลเนี่ย แล้วตอนนี้เขามาปิดตำนานนะเธอไว้อะไรตำนานนาคีน้อย นาคีน้อยนี่จะเป็นยังไงเนาะใครกันไปก่อนกันเนาะไม่ว่านาคีหรือแม่ชีเนี่ยจะนาคีหรือแม่ชีติดตามแล้วกันนะนาคีหรือแม่ชีปวดหัวเนาะจะบอกว่าไม่สุกก็อาทิตย์อาจารย์บอกว่าไม่สุกก็อาทิตย์บอก ชวนอาจารย์ไปตามนาคีน้อยดีไหมเนี่ย <laughs> อ๋อจริงๆเวลาพุทธฉันว่าป่านฉันนี่ข่าวมาแล้วมั้งเนี่ยข่าวล่ามาแรงแล้วมั้งเนี่ย นั่นแหละค่ะฉันว่าเนี่ยนาคีน้อยเนี่ยโอเคเลยตอนอหายลึกลับตอนนี้น่าจะดังกว่าตอนอละน่าจะดังกว่าตอนอละตอนอเนี่ยปิดจ็อบไปแล้วนะฮะ อย่างตอนนี้คดีของกกอกเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะคะสีว่ากกอกไม่มีอะไร กกอกไม่มีอะไรแต่ส่วนกกกล้วยเนี่ยมีอยู่กกกล้วยเนี่ยเตรียมรอเลยกกกล้วยเนี่ยรอแน่ๆคือตอนนี้เรารออะไรหลายๆอย่างนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะรออะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะรอความแมนตอนนี้รอความแมนรอความเป็นผู้ชาย รอความเป็นผู้ชายค่ะมิจจิรีนารีพิฆาตเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่านาคีน้อยเนี่ยนะคะนาคีน้อยเนี่ย สีจะต้องกินกาแฟจิบกาแฟเบาๆ อะไรนะคะปอบเฒ่าร้อยเล่ห์คงแพ้นาคีน้อยแล้วค่ะงานนี้ค่ะเออเนาะใครจะไปคิดว่าชะตากรรมของเราจะโดนวันนั้นนั่นนะถ้าเกิดอย่างนาคีน้อยโดนถ่ายคลิปเสียงนะเนี่ยมีคลิปเสียงเขากู้โทรศัพท์คืนได้หรือเปล่า ตายแล้วหรือเขากู้โทรศัพท์เก่าคืนได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยสีว่าน่าจะคืนนี้แล้วมั้งเนี่ยข่าวนาคีน้อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงแบบออกโหนกระสวยนี่แย่เลยนะคะเนี่ยถ้าพรุ่งนี้นาคีน้อยออกโหนกระสวยห่างลูกกระตาดูเลยนะเกิดเขากู้โทรศัพท์เขากู้คลิปได้หรือเปล่า ที่ว่าโทรศัพท์กู้คลิปได้หรือเปล่าอ่ะ
ดัชชี่ไบโอมีโปรไบโอติก 20,000 ล้านตัว
เขากู้คลิปได้หรือเปล่า ที่ว่าโทรศัพท์กู้คลิปได้หรือเปล่าอ่ะ สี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 อะไรกันน่ะสีสีสีกันนั่นน่ะ นั่นน่ะข่าวด่วนนะคะตอนนี้ข่าวด่วน แค่ได้บอกว่าตอนนี้คานาคีน้อยในตำนานกำลังจะตื่นขึ้นมาแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าปิดตำนานนาคีน้อยนะคะไม่รู้จะปิดตำนานใครนาคีจะปิดตำนานชีหรือชีจะปิดตำนานนาคีโอ้ยตายแล้วถ้าปิดตำนานนาถ้าชีปิดตำนานนาคีงานนี้จะไปอยู่ไหนล่ะ <laughs> ไปอยู่ไหนอ่ะ อย่างนี้มันต้องถอนติดวันเสาร์สิไม่มีไหนเราเอาวันพรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยข้ามไปวันจันทร์ไม่เขาไม่ข้ามค่ะมันเป็นประเด็นร้อน มันเป็นประเด็นร้อนเขาไม่ข้ามงั้นก็ผ่านพี่พุทธอภิวันไปก่อน <laughs> เขากู้ได้เยอะเลยเหรอเขากู้ได้เยอะเลยเหรอว้ายตายแล้วแล้วรอบที่แล้วเราก็ อะไรนะ อะไรนะไม่รอบที่แล้วสยองอะรอบนี้ถ้าสยองอย่างนั้นเลยตายเลยนะคะถ้าเขากู้ได้นี่แย่เลยนะคะนั่นแหละเขาว่า ตามกันดูแล้วกัน รอบที่แล้วพี่พุทธะก็ขยี้ซะจนขนคิงลุกสู้เลยนะคะงานเนี้ยถ้าเจอเนี่ยนะในแนวนี้นะ ติดตามกันตอนต่อไปแล้วกันนะไม่รู้มาหรือยัง <laughs> ไม่รู้มายังไม่รู้ดิ มาแล้วก็ตายแล้วนะคะมาแล้วก็แย่เลย ว่ากันต่อไปนะคะฝากป้าหย่อนยานด้วยนะจ๊ะฝากป้าหย่อนยานว่า คนเราไม่ได้ตายด้วยตรรกะนะคะคนเราส่วนมากที่จะตายเร็วที่สุดก็คือตายด้วยตรรกะค่ะนะคะมีตบโต๊ะอีกไหม งานนี้โหนกระแสภาค2งานนี้เตรียมปูกินกาแฟรอได้เลยสีบ้านะเนี่ยเดี๋ยวประมาณสักนี่แหละเดี๋ยวข่าวมันก็ตุ้ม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 เราตายเลย อ๋อเราเป็นผู้ชมนะเราเป็นผู้ชมอย่าเอาตัวเราไปเล่นพอเราเป็นผู้ชมเราก็จะไม่อินไง <laughs> แต่เวลานักข่าวอ่านข่าวทีนี้เขาอินกันเนาะเราก็เป็นเพียงผู้ฟังเฉยๆเนาะเขาพูดยังไงเนาะเขาต้องมาแบบ เจอกันตรงนั้นแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกคนเนาะ ก็ว่ากันไปแต่สีก็นึกว่าเรื่องมันเงียบไปแล้วเนาะสีก็นึกว่าเรื่องเงียบนะที่ไหนได้ไม่เงียบเด้ ตอนนี้กำลังเป็นเด้เอาเราเตรียมนะแล้วค่อยมาวิเคราะห์กันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะมันก็ไม่ใช่แบบวาระแห่งชาติหรอกมันว่ามันเป็นเรื่องของสังคมอ่ะ <laughs> พี่หนุ่มเขาบอกมันเป็นเรื่องของสังคมอ่ะระหว่างนาคีกับชีนี่เป็นเรื่องของสังคมจริงนะมันเป็นเรื่องของความไม่เหมาะสม ใช่ไหมหมูปิ้งอย่าไปกินชีนะ <laughs> อย่าไปกินชี รอบที่แล้วมีแต่เสียง ถ้ารอบนี้มีภาพแล้วตุยเลย เอ้า ถ้ามีภาพตุยดิ แล้วถ้าสมมติว่า แต่มีภาพพี่ดวงนภาก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะ เขาคงเซ็นเซอร์อะค่ะคุณแม่เขาคงเซ็นเซอร์ นี่สีไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะไม่ภาพไม่ใช่เสียง อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เราก็ไม่รู้ หรือเขาจะกู้ไฟล์หรือเขาจะอะไรเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าเท่าที่พอทราบมา น่าจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะนะคะอ่ะโอเคนะคะ เราจะไม่ทำให้อยากแล้วก็จากไป เดี๋ยวทุกคนเตรียมถ่างตาดูเลยแล้วกันนะคะก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะสีก็ไม่ได้รู้อะไรมากกว่าทุกคนหรอกค่ะบ๊ายบายนะคะ ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามานะคะ